ใครที่ชอบทานผัดไทยแล้วอยากได้สูตรน้ำซอสผัดไทย ดูคลิปนี้เลยค่ะ น้ำซอสสีสวย ผัดออกมาแล้วผัดไทยหน้าตาดี สีสวยๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรร่วมสมัย จะทำทานเองที่บ้านหรือว่าทำสร้างอาชีพ ดูคลิปจบก็สามารถเปิดร้านได้เลยค่ะ ทำเสร็จแล้วใส่ตู้เย็นเก็บไว้ได้นานเป็นเดือน อยากรู้วิธีการทำยังไง ไปดูกันค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีดังนี้ค่ะ อัตราส่วนเดี๋ยวแม่ฝนจะแปะให้ที่คลิปเหมือนเดิมนะคะ เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนแรกตั้งกระทะเลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน ใช้กระทะใบใหญ่หน่อยนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย วันนี้ใช้เป็นน้ำตาลทรายที่ไม่ขัดสีนะคะ การใช้น้ำตาลทรายแบบนี้จะทำให้น้ำซอสของเรามีความสีสวย แต่ถ้าไม่มีน้ำตาลทรายแบบนี้ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้ค่ะ เราจะเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลทรายให้เข้ากันจนกว่าจะละลายเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ ขั้นตอนนี้ต้องคนเบาๆนะคะ เพราะว่าน้ำตาลมีความร้อนมากๆ เดี๋ยวกระเด็นโดนมือจะพองได้ ต่อไปก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ คนให้เข้ากัน แนะนำว่าน้ำปลาควรเป็นน้ำปลาอย่างดี จะได้รสชาติที่ดีแล้วก็กลิ่นหอม ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ ความเปรี้ยวของมะขามแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจไม่ต้องใส่ลงไปหมดนะคะ ค่อยเติมทีหลังได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเปรี้ยวเกินไปเดี๋ยวรสชาติจะไม่ได้สัดส่วน
แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ
คนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ รอให้น้ำตาลละลายดีนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศลงไป แล้วก็ตามด้วยซอสพริกค่ะ ซอสพริกแล้วก็ซอสมะเขือเทศเนี่ยจะทำให้น้ำซอสของเรามีความสีสวย แล้วก็รสชาติดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ คนให้เข้ากัน ต่อไปก็เติมสีสันด้วยสีแดงอมส้มค่ะ แม่ฝนก็จะใส่ประมาณสักเศษ1 ส่วน 5 ของช้อนชานะคะ ความเข้มข้นของสีปรับลดตามความชอบได้เลย หรือถ้าใครจะไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปก็ใส่กุ้งขาวลงไป ตามด้วยหัวไชโป๊หวานสับค่ะ แล้วก็หอมแดงซอยที่เราเจียวจนหอมแล้วนะคะ ลงไป หลังจากนั้นเราก็จะหรี่ไฟลงมา ใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆเคี่ยวให้น้ำซอสของเรานั้นมีความเข้มข้นแล้วก็มีความหอมนะคะ คนไปเรื่อยๆ ช่วงระหว่างที่เราเคี่ยวเราก็หมั่นคนหน่อยนะคะ พอคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราจะใช้เวลาในการเคี่ยวเนี่ยประมาณ 10-15 นาทีค่ะ ไฟแต่ละบ้านเนี่ยก็ความร้อนไม่เท่ากัน แนะนำว่าต้องไฟอ่อนจริงๆนะคะทุกคน การเคี่ยวนานจะทำให้น้ำซอสของเรานั้นสามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ พอเคี่ยวผ่านไปแล้วน้ำซอสของเราก็จะมีความเข้มข้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปิดเตาได้เลย รอให้น้ำซอสเย็นสนิท หลังจากนั้นเราก็จะเตรียมขวดนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นโหลแก้วก็ได้ นำน้ำซอสใส่ลงไป แล้วเก็บใส่ตู้เย็นช่องธรรมดา เก็บไว้ได้นานเป็นเดือนเลยค่ะ สูตรนี้จะได้น้ำซอสประมาณ 3 ลิตรนะคะ หรือว่า 3,000 ml ค่ะทุกคน สัดส่วนในการผัดนะคะ เส้นจันทร์ 100 กรัม ต่อน้ำซอสผัดไทย 100 ml ก็จะได้ผัดไทย 1 จานที่รสชาติกำลังดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าดีแล้วก็มีประโยชน์ แม่ฝนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย